อย่างชาวโลกเราเนี่ยถ้าขาดน้ำขาดอากาศก็ตายอยู่ไม่ได้ แต่ทุกจิตวิญญาณเนี่ยหล่อเลี้ยงได้ด้วยความบริสุทธิ์นะ มันจึงเป็นสิ่งที่ให้คุณค่า ที่สุดแล้วในระบบของธรรมชาตินี้นะ ช่วงเช้า ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย ก็ควรที่จะได้ ทำสิ่งที่ประเสริฐที่สุดให้แก่ตนเองนะ คือการกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ในระบบของธรรมชาตินะ ถ้าเปรียบทางโลกเนี่ย เหมือนเราต้อง มีน้ำมีอาหารนะ นะเราถึงต้อง ถึงจะทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะ มีน้ำมีอาหารมีอากาศหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ย ที่เราต้องทำงานหาเงินนะก็เพื่อมี ทรัพย์ที่จะ ใช้ในการแลกเปลี่ยนปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตเนี่ย อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย สิ่งที่จะหล่อเลี้ยงให้เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เนี่ย แต่สิ่งเหล่านี้มันมีคุณค่า แค่ช่วงที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกเท่านั้นนะ แต่ความบริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ให้คุณค่าตลอดกาลนะ เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงทุกจิตวิญญาณนะไม่ใช่เฉพาะแค่ชาวโลกเท่านั้นนะ อย่างชาวโลกเราเนี่ยถ้าขาดน้ำขาดอากาศก็ตายอยู่ไม่ได้ แต่ทุกจิตวิญญาณเนี่ยหล่อเลี้ยงได้ด้วยความบริสุทธิ์นะ มันจึงเป็นสิ่งที่ให้คุณค่า ที่สุดแล้วในระบบของธรรมชาตินี้นะ เป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยนะ นะเมตตาตัวเองให้มากนะมอบคุณค่าที่แท้จริงให้แก่ตนเอง ด้วยการเข้าถึงธรรมที่บริสุทธิ์อยู่เนืองๆนะ เติมเต็มความบริสุทธิ์ให้มันเต็มเปี่ยมจากใจนะ แล้วมันเอ่อล้นออกมานะ ที่โลกวุ่นวายทุกวันนี้ สรรพสัตว์ในวัฏฏะสงสารที่ทุกข์ทรมานก็เพราะว่ามาจาก ความหิวกระหายนั่นแหละ ขาดความบริสุทธิ์ เป็นจิตวิญญาณที่หิวกระหาย เป็นผู้คนที่หิวกระหายเนี่ย พยายามไขว่คว้าสิ่งต่างๆในโลกนะ หลายคนก็ได้มาด้วยความไม่ชอบธรรมนะต้องไปลักขโมยบ้างฉ้อโกงบ้างนะ พยายามไขว่คว้าเติมเต็มทุกอย่างเข้ามา ให้แก่ตนเองนะ แต่มันก็ไม่สามารถดับความหิวกระหายภายในจิตใจได้นะ ห้วงน้ำแห่งตัณหาเนี่ยมันไม่เคยเต็มนะ เราจะพบคนบนโลกสมัยนี้ในยุคสมัยนี้หิวกระหายมากนะจิตใจร้อนรุ่มข้างในนะ ต้องแสวงหาสิ่งมาเสพมามอมเมาต่างๆก็มาจากจิตวิญญาณที่มันขาดความบริสุทธิ์นั่นเองนะ ต่อให้เราเติมเต็มทุกอย่างในโลกเนี่ยมันก็ไม่สามารถดับความหิวกระหายภายในจิตใจได้หรอก นะ เพราะว่าสิ่งที่จะเติมเต็มจิตวิญญาณได้ที่แท้จริง ก็คือความบริสุทธิ์ของธรรมชาตินะ มันคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงทุกจิตวิญญาณทุกสรรพสิ่ง ในระบบของธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวัน มอบคุณค่าให้แก่ตนเอง ด้วยความเข้าถึงธรรมที่บริสุทธิ์ เติมเต็มความบริสุทธิ์ให้แก่ตนเองจนเต็มเปี่ยม จากนั้นก็แผ่ความบริสุทธิ์ออกไปไม่มีประมาณ นะให้จิตวิญญาณอื่นได้รับ นะความชุ่มเย็น แห่งรสพระธรรมด้วยนะ นะ เติมให้แก่ตนเองแล้วก็เผื่อแผ่ให้แก่ผู้อื่นสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ เพราะฉะนั้นเวลาพาฝึกช่วงเช้าช่วงค่ำเนี่ย นะนำท่านทั้งหลายเข้าถึงความบริสุทธิ์แล้วจึงพาแผ่ ความบริสุทธิ์ออกไปนะ แผ่ความชุ่มเย็นออกไปไม่มีประมาณนะ ถ้าเราปฏิบัติได้อย่างนี้อยู่เนืองๆทุกเช้าทุกค่ำนะทุกคืนวันนะ ใจเราก็ร่มเย็นนะดับความหิวกระหายได้ ดับไฟในใจได้นะ มีความชุ่มเย็นเบิกบานใจนะ แล้วมันก็แผ่ออกมาในสถานที่ที่เราอยู่ด้วยนะ ที่บ้านคนรอบข้างเราที่อยู่อาศัยเราก็พลอยได้รับ ความชุ่มเย็นแห่งกระแสธรรมไปด้วยนะ ถ้าทุกคนได้อย่างเงี้ยค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ แล้วแผ่ออกไปนะในสังคมบ้านเราในประเทศเราเนี่ย ก็ก็จะค่อยๆดับความร้อนแรงลงเช่นกันนะ ที่เรามองว่าตอนนี้ไฟมันถูกจุดขึ้นมาเนี่ย ผู้คนเกิดความ แตกแยกเกิดความเกลียดชังเนี่ย ไฟในใจเนี่ยมันจะดับลงได้ก็ด้วยธรรมที่บริสุทธิ์เนี่ยแหละ นะถ้าทุกคนเข้าถึงธรรมแล้วแผ่ออกมาเนี่ย นะดับไฟในใจลงเนี่ย ทุกอย่างมันจะค่อยๆมอดลงไปเองนะ แล้วบ้านเมืองเราก็จะเข้าสู่ยุคร่มเย็นนะ ยุคศิวิไลก็จะเกิดขึ้น นะคำว่ายุคศิวิไลเนี่ยมันไม่ใช่ถาวรวัตถุที่วิจิตรพิสดารอะไรหรอกนะ แต่มันเป็นความศิวิไลจากจิตใจนะเพราะใจคนมีธรรม ใจคนเข้าถึงธรรมมันบริสุทธิ์เนี่ยมีหลักของใจ มีธรรมะเป็นหลักของใจนะ อยู่ที่ไหนมันก็ชุ่มเย็นเบิกบานใจนะ นะธรรมะเป็นของเบาสบายเป็นของชุ่มเย็น เป็นของผ่องแผ้วนะ เรื่องของความร้อนแรงเรื่องของความหนักเรื่องของความเผ็ดร้อนมันเป็นเรื่องของกิเลสนะ เป็นเรื่องของวัฏฏะสงสาร นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้ปัญหา ที่ต้นตอมันก็ต้องแก้ที่ใจเราก่อนนะ ด้วยการเข้าถึงความบริสุทธิ์นะเราค่อยๆผลิบานออกไปนะ นะเพราะฉะนั้นสถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก นะมันก็เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละ มีเหตุเกิดมันก็เกิดนะหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ดับนะ ในวัฏฏะสงสารมันไม่มีอะไรเที่ยงแท้อยู่แล้วนะทุกอย่างมันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปนะ แต่ถ้าเราเอาใจไปผูกกับสิ่งเหล่านี้จิตใจเราก็ร้อนรุ่มเศร้าหมองนะ ให้เราวางใจให้ถูกนะว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย เมื่อมันเกิดขึ้นมันดำเนินไปนะสุดท้ายแล้วมันก็จบลงนะ แต่ตราบใดที่บ้านเมืองเราเนี่ย ยังเป็นแผ่นดินที่รองรับพระพุทธศาสนานะ ถ้าพุทธศาสนาเรามีความตั้งมั่นและผลิบานออกไปนะ ผู้คนก็จะได้มีโอกาสนะเข้าถึงธรรมที่บริสุทธิ์นะ เมื่อผู้คนได้เข้าถึงธรรมที่บริสุทธิ์เนี่ย ความร่มเย็นก็จะเกิดขึ้นนะ ความศิวิไลก็จะเกิดขึ้นนะ เราบ้านเมืองเราก็จะเข้าสู่ยุค แห่งความร่มเย็นอีกวาระหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลอะไรกับสถานการณ์บ้านเมืองมากนะ ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ แน่นอนว่ามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนั่นแหละนะ ก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากนะ ทุกอย่างมันก็หมุนวนไป สิ่งที่คงทนถาวรก็คือมีแต่ธรรมที่บริสุทธิ์นั่นแหละ ในขณะที่ท่านทั้งหลายต้องเผชิญกับความเล่าร้อนทุกข์ทรมานเนี่ย ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ก็ยังดำรงอยู่นะ เราท่านทั้งหลายจะอยู่กับความเจ็บปวด อยู่กับความเล่าร้อน หรือท่านทั้งหลายจะปลดวางสิ่งเหล่านี้ กลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ พบกับความสงบสุขที่แท้จริง คือพระนิพพานได้